สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนยามแลงๆเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่สี่เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ มื้อนี้แต่จะพาเบิ่งมดแดงยามมื้อแลงเนาะค่ะ มดแดงคอนโด อันนี้คอนโดน้อยนี่เราใส่รวมๆแล้วก็สิสี่มื้อเนาะค่ะ ก็มาใส่เรื่อยๆ เดี๋ยวละมื้อที่สี่ตั้งแต่มื้อแรกค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะไข่น้อยแล้ว ยามมื้อแลงมดก็สิออกหากินเนาะค่ะ ออกหากินหลายยามมื้อแลงนี่อาหารที่ได้ให้ นี่ก็จะมีทอดตั๊กแตนนะคะ ที่เรากินเศษเหลือนั่นล่ะ มีผลไม้หมากลองกองอะค่ะ นี่ใส่ให้หมากลองกองก็กินนะคะ นี่เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็เพิ่งสร้างรัง อันนี้คือเอามาใส่เมื่อวานนี่ค่ะนี่ เพิ่งสร้างรังเข้ามาอยู่ อันนี้ก็ออกสำรวจรัง ผู้ขนอาหารก็ขนนะคะ พุ่นน้ำแดง อันนี้น้ำเฮลซ์บลูบอยเขาก็สิบ่ผสมเหนียวนะคะ ให้มันผสมให้มันมีความหวาน เบิ่งค่ะคอนโด ส่วนคอนโดใหญ่นะคะ นี่ค่ะคือคอนโดใหญ่ อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ สาม สามห้าสิบห้า กับสามสิบโหลเนาะค่ะ มันก็สิเข้าบ่กี่โหลเนาะค่ะนี่ เพราะว่ามดแดงมันบ่หลายเบิ่งค่ะ อันนี้ก็ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ข้างบนนี่ มื้อนี้แต่ก็เอามาใส่อีกเนาะค่ะ ที่เอามาใส่อีก แต่ว่าแต่เฮ็ดเป็นสองแบบ เฮ็ดเป็นสองแบบก็คือจะใส่กะละมังงุมนำนะคะว่าสิเข้าแบบใด ลองใส่กะละมังงุมพร้อม ลองเบิ่งนะคะ อันนี้รังก็บ่ทันได้เอาออกค่ะ แต่เพิ่งเอามามื้อนี้ ทดสอบว่าสิเป็นจั่งใด เขาสิอยู่จั่งใดเนาะค่ะ สิอยู่ในกะละมังหรืออยู่ในขวดโหล นี่ค่ะ ผู้หากินก็หากิน ผู้ขนรังไข่เข้า ไอ้ เข้าก็ขนเข้ารังเนาะค่ะ อ่า ข้างบนคอนโดพู้นค่ะ อันนั้นก็เพิ่งเข้าค่ะนั่น โหลนั่น แต่ว่าโหลนี้ก็ โหลนี้ก็สิได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะเนี่ย ย่างแรง เนี่ยค่ะ มดแดงมันมักสะอาดนะคะ เห็นบ่ค่ะ เศษอาหารที่มันเอาเข้าไปกินเนาะ ก็สิออกมาจั่งซี้เนาะค่ะนี่ สิทำความสะอาดรังเนาะค่ะ อันนี้ต้องบ่ได้นะคะ นี่ใกล้กันก็บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันสิกัด นี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ เดี๋ยวฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่ายนำแหน่เด้อค่ะ วัยรุ่น ยุคใหม่หัวใจรักการเกษตรนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ